คุ้นมากให้หนูเต้นแบบเพลงมันหายไปเลยอะ
เฮ้ยรู้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Nuania
วันนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะมาเล่นเกมทายเพลง KPOP นะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้มาเล่นคนเดียววันนี้มาเล่นกับน้องๆวง เนี่ยจะมาอธิบายกติกาการเล่นทายเพลง KPOP วันนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะทายด้วยการเต้นค่ะทุกคนเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยจะให้น้องๆอ่ะดูเพลงนะคะ แล้วก็เต้น แล้วก็ให้เนี่ยทายว่าเฮ้ยเพลงที่น้องเต้นเนี่ยคือเพลงอะไร คนก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งที่ทีมพี่เนียเนาะเอาไว้ทายเพลงนะคะ ส่วนฝั่งเต้นก็คือเต้นนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกัน โอเค เรามาเริ่มเพลงที่หนึ่งค่ะ 1 2 3เอารู้เลย อันนี้รู้เลยเต้นไปเต้นไป ตอนแรกอะไม่รู้ตอนที่น้องมาลงแต่พอน้องทำอย่างเงี้ยตอนแรกรู้เลยต่อนะต่อนะยังเต้นอยู่ต่อนะแบล็คมาม่าแอสตา
ถูกต้องครับ เหมือนมีตัวหลอกเข้าไปอยู่ทีมนั้นหนึ่งคน
เรามาต่อกันที่สองกันค่ะ โอ้รู้เลย
ว้าว โอ้ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยน้องตั้งใจเต้นว่า
ว้าว ว้าว กิกกี้ NCT 127 ครับ
เย้ เกมที่สามกันค่ะ
มันเต้นหรือว่าอะไร ว้าวเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อนี่รู้แล้วรู้แล้ว ตัวโลกคนเดียวหรือว่าเต้นคนเดียวเต้นคนเดียวรู้ไหมอ่ะให้น้องตอบ
On the ground โรเต้
เย้
Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
น้องทำเสียงแบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปเกมที่สี่กัน
จะมุดจะมุด เฮ้ยได้ยังไงอ่ะ
ท่าไหนอีกท่าไหนอีก
อะไรวะ
อ่ะพี่รู้ละ
ผมไม่รู้ชื่อแต่ผมจำได้ในหัวนะได้แล้ว
อ่ะให้น้องพูดก่อนอ่ะเฉลย
ไม่รู้ชื่อครับ
อ่ะให้ทำเพลง
อ๋อ
พูด
I'm not cool
ใช่
อ๋อ
나 코. 나 코. 나.
เพลงที่5
ผิดกันแล้ว
มีคนดู
ชอบปะ
คุ้นๆอ่ะ
รู้หมดเนี่ย
มีไหม
อ่ะเดี๋ยว
คุ้นมาก
เฮ้ยรู้แล้ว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 
อ๋อหนูเต้นแบบเพลงหายไปเลยอ่ะ
How you like that
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now look at you, now look at me.
เพลงที่6
รู้แล้วตอบมา
ไม่รู้ไวจังวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ใช่ปะวะไม่แน่ใจว่ะ
อ่ะให้เธอมาตอบ
พี่ใหม่ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมาต่อที่ให้ใหม่ตอบ
ของใครอ่ะของใครอ่ะของใครล่ะ EXO อ่ะเอาของจงอิน EXO ก็ได้
ค่ะเพลงที่7ค่ะ
โอ
ถ้าคุณ
เครู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วเฮ้ยเต้นดีนะเนี่ย
จริงพี่
เออ
เจียเดิน
เดียวแล้วใช่ไหม
โยลิต้าป่ะ
พี่เพลงแล้วเพลงชื่อเพลงฮั่นอารมณ์ค่ะ
널 잊으리라. 저리 가 오지마 돌아.
เพลงที่8มีไหมมีไหม
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่รู้เหรอ
รู้พี่รู้เลย I Can't Stop Me
อ๋อ
อะไรคะ
나를 감시하는 저 spot spot spotlight 비출수록 어둠 속으로 빨려들어 끝이 보이는데 I know
เพลงต่อไปเพลงที่9ใครบีบเมาน้องเป็นดีน้องเป็นดีอะเนี่ย
รู้จักกันได้นะ เฮ้ยมาดูแล้ว
อ๋อพี่รู้ละบัวเวอร์ค่ะ
ถูกต้องครับ
เพลงสุดท้ายค่ะคนเพลงที่10เริ่ม
เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วของวงของ
Fake Love
ไม่ต่อ
나였어 널 위해 예쁜 거짓을 빚어내
ผมเต้นดีไม่งั้นไม่รู้หรอก
เดี๋ยวรู้เลยทีมนั้นอ่ะ
โอเคเราจะสลับทีมกันเดี๋ยวจะให้ทีมเนี้ยเต้นบ้างทีมน้องทายบ้าง
รู้
รู้อ่ะตอบติดตอบตอบ
Weekly After School
โอ้
마치 춤을 추듯 발을 굴러
อันนี้
อ๋อรู้ เจ้า My Treasure ครับ My Treasure
โอ้ยเก่งจังวะ
ตอบว่า
เราต้องเต้นโชว์ด้วยดิ
เออต้องเต้นโชว์ด้วยไป
เต้นโชว์ด้วย
걱정 마 한 번 더 뜨겁게 웃어줘 뜨겁게 웃을 때 너의 뻔한 힘을 내 우린 결국 빛날 테니 까만 눈을 떠 You're the only one treasure.
ต่อไปเพลงที่3
นี่
เฮ้ยคุณอ่ะบอลบอลช็อกโกแลตแอปเปิลโก
โอ้ยเก่งจัง
Bonbon chocolat Go up to the sky.
ต่อไปเพลงที่
ได้แล้ว
เฮ้ยรู้ ได้ไหม BTS
Cause I'm in the stars tonight.
เพลงต่อไปค่ะ
ไซโค
Psycho psycho 우리 보고 말해 자꾸 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도
ไปเพลงที่6ป่ะ อันนี้ง่ายมาก
อ๋อ พัชเรนูเตคิส
เฮ้ย
ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้ เย้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาเล่นเกมกับเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเล่นเกมนี้นานแล้วแต่ไม่มีคนเล่นด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าเกิดทุกคนชอบเนี่ยอาจจะมี EP 2อีกอาจจะให้มาทายเพลงแบบว่า KPOP หรือว่าทำอย่างอื่นบ้างเล่นเกมอะไรเงี้ยจากที่นี้นะคะชอบกดไล แชร์กด
แชร์
กด
subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ทั้งหมดเนี่ยพอจะมัดใจน้องได้หรือยังจ๊ะ
ไปบึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้บึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้บึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้ ยังไปบึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้บึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้บึ้จำบึ้จำบึ้จำบึ้เอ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 